สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะมาดูแลน้องนกค่ะหลังจากที่เราได้ไปเก็บฟ้าทลายโจรและกระเพรามาให้น้องนกของเราได้จิกกินในเช้านี้นะคะ ช่วงนี้อากาศหนาวค่ะทุกคนเราต้องดูแลสุขภาพน้องนกนะคะ กระเพราฟ้าทลายโจรก็เป็นสิ่งที่ ต้องดูแลค่ะจะช่วยทำให้น้องนกของเราไม่เป็นหวัดนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง อาหารของน้องนกหงส์หยกนะคะก็มีเมล็ดมิลเล็ตข้าวเปลือกนะคะที่เราใช้ในการ ให้อาหารซึ่งเป็นอาหารหลักนะคะแล้วก็มีน้ำเปล่าค่ะทุกคนน้ำเปล่าเมล็ดมิลเล็ตและข้าวเปลือกเท่านั้นนะคะที่เราใช้ ให้อาหารเป็นอาหารให้กับน้องนกนะคะ ส่วนฟ้าทลายโจร ดอกบานไม่รู้โรยป่า กระเพรานะคะหรือหญ้าขนเนี่ยเราก็จะให้ นานๆจะให้ครั้งนะคะแต่กระเพราเนี่ยเราจะให้สัปดาห์ละสองครั้งนะคะฟ้าทลายโจรก็ ประมาณสองสัปดาห์ครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อให้น้องนกของเราได้จิกกินแบบนี้นะคะ วันนี้เราจะมาดูแล นกกรงนี้ด้วยการ